สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอยู่กับช่อง Figure Collection One Piece by R นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวงาน log file Selection นะคะ อันนี้จะเป็นตัวของ Luffy นะคะ นี่ก็มาแกะกล่องกันเลยนะคะ อันนี้ได้มาจาก กลุ่ม ซื้อขาย โมเดล figure นะคะ อยู่ในราคาประมาณเป็นเลขกลมๆแล้วประมาณ500นะคะ ครั้งที่แล้วเรารีวิวเป็นคิดไปนะคะ วันนี้เราจะ luffy นะคะ อันนี้ก็ตามหากันอยู่พักนึงเหมือนกันนะคะ อันนี้ภายในกล่องนะคะ จะห่อกระดาษมาให้ อุ้ย กระดาษเยอะ แล้วก็เป็นห่อเป็นบับเบิ้ลมาให้นะคะ อันนี้ที่ได้มาก็เป็นงานมือหนึ่งนะคะ แมวทอง ล็อตเจแปนนะคะ โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะกล่องนะคะ อันนี้จะเป็นตัว luffy นะคะ ถ้าเป็นตัวคิดจะอยู่ด้านหน้า แต่ถ้าเป็นตัว luffy จะอยู่ด้านหน้านะคะ งาน log file Selection นะคะ ก็คอลเลกชันนี้นะคะ มันจะมีทั้งหมด2ตัวก็คือ luffy กับคิดนะคะ แล้วก็ฐาน2ตัวนี้มันสามารถต่อกันได้นะคะ ส่วนข้างใน อันนี้ก็เป็นมือหนึ่งนะคะ แมวทอง banpresto ค่ายบันไดนะคะ อุ้ย เกือบโดนนิ้วตัวเอง แกะเบาๆ อันนี้กล่องที่ได้มาก็ไม่ได้บุบ เป็นกล่องค่อนข้างคมอยู่นะคะ อันนี้ทางร้านบอกไม่ได้แกะเช็คไม่ได้อะไรนะคะ แกะถูกได้ โอเค โอ้ย อุ้ย แกะยาก หลุดมาหมดแล้ว ตัว luffy ออกมาแล้วแต่ว่าฐานยังไม่ออก นะคะ ทั้งหมดก็จะได้มาทั้งหมด2ชิ้นนะคะ ก็คือตัวฐานเหมือนกับคิดเลย แล้วก็ตัวของ luffy นะคะ อันนี้จะเป็นภาควาโนะคุนินะคะ จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวคิด ที่จริงถุงมันจะต้องฉีกได้ อันนี้ถุงฉีกไม่ได้นะคะ บางทีก็เสียดายอ่ะ อึ๊บอึ๊บ โอเค อันนี้ก็จะเป็นฐานนะคะ อีกครึ่งหนึ่งต่อกับตัวที่เป็นตัวของคิดนะคะ มีแค่ครึ่งหนึ่งแล้วก็อันนี้ น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ควันนะคะ แล้วก็ ชิ้นที่สอง จะเป็น ชิ้นของ ตัวโมเดลนะคะ ตัว luffy อยู่ในท่ากำหมัดนะคะ อันนี้ น่าจะอยู่ในภาควาโนะนะคะ กำลัง เตรียมการต่อสู้อยู่ อันนี้ก็ต่อไม่ได้ยากอะไรนะคะ ก็คือเสียบเข้าไปเลย เสียบกับตัวล็อกฐาน สลับหรือเปล่า
ใช่แล้ว
อีก ก็กดให้มันแน่นๆนิดนึงนะคะ นี่ จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ส่วนคิด จะคู่กับตัวนี้ คิด นะคะ เห็นไหม ฐาน2ตัว ต่อกันได้ นะคะ ก็จะเป็นงานยืนเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ คิด luffy จะไม่มีหินไคโลนะคะ อยู่ในท่าแบบต่อสู้เลย พร้อมต่อสู้ งานชิ้นนี้นะคะ งาน ตัวนี้จะมีแค่2ตัวนะคะ ก็คือตัวคิดกับตัว luffy ถ้าสมมุติว่ามือใหม่นะคะ มือสมัครเล่นก็ถือว่าเป็นงานที่น่าสะสมนะคะ เพราะว่ามีแค่2ตัวหาง่าย นะคะ ตั้งโชว์บนเชลฟ์สวยๆ ไม่ต้องรวมไม่ต้องเยอะนะคะ แค่นี้ก็โอเคแล้ว ส่วนรายละเอียดนะคะ detail ของตัว luffy ก็ สี ไม่เลอะไม่อะไรนะคะ ค่อนข้างจะแบบไล่น้ำหนักมาอย่างดีตรงที่ ตัวนะคะ มีการไล่น้ำหนัก มีการไล่แสงไล่สีนะคะ ส่วนตัวคิดเองก็เหมือนกัน แต่ว่าคิดมันรู้สึกเหมือนสีมันจะเปื้อนๆนิดนึง หรือว่ามันเป็นตัวของมันเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าดีไซน์ของเขาหรือเปล่า แต่ว่าควันเอฟเฟกต์อะไรนะคะ ก็ถือว่า 10 เต็ม 10 นะคะ ค่อนข้างที่จะมี detail เยอะ มีการไล่สีตรงเมฆ เห็นไหม ทั้ง2ตัวเลย ไล่สีเมฆอะไรอย่างนี้
วัดความสูงด้วย
ปุ๊บ ต่อแบบนี้ ตั้งสวยๆ ได้แล้ว1คอลเลกชัน <laughs> ได้แล้ว1คอลเลกชันนะคะ
ความสูง
ความสูงของตัว luffy นะคะ จะอยู่ที่ อันนี้วัดจากฐานเนาะ เดี๋ยวขอดูเองก่อน ความ วัดยังไงอะพี่ ความสูงของ luffy จะอยู่ที่ประมาณ 15 เซนนะคะ วัดยาก อ่ะดูแบบนี้ อยู่ที่ประมาณ 15 เซนติเมตรนะคะ อันนี้ถ้าวัดจากฐานเนาะ ส่วนตัวคิดก็จะอยู่ที่ 16-17 เซนนะคะ โอเค ตั้งได้แล้ว1คอลเลกชันสำหรับพวกแบบ มือใหม่ มือสมัครเล่นนะคะ อันนี้ตัวนี้ก็ ยังหาซื้อได้ยังไม่ถือว่าหายากเนาะยังมีแบบ คนลงประมูลคนขายหรือว่าขายตามเพจตามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ในแอปแต่ละแอปนะคะก็ราคาค่อนข้างจะแตกต่างกันนะคะแล้วแต่หาเนาะ อันนี้ก็ได้มาค่อนข้างราคาอยู่ในที่น่าพอใจนะคะไม่ได้แพงโอเวอร์ไม่ได้แพงมาก ถือว่าเป็นงานที่น่าสะสมนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย